นี้นะครับผมมาอยู่ที่โซนเปียกของงานหรือว่าโซนเล่นน้ำนั่นเอง ด้านขวาของผมเนี่ยจะมีน้ำพุสูง ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีจุดที่ทุกคนสามารถมารวมกันเล่นน้ำได้มีแบบบ่อน้ำและเด็กนะโขลงไปเล่นกันสนุกสนานมาก ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากมาจอยงานนี้สนุกสนุกอย่าลืมมาที่ท้องสนามหลวงนะครับ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน มาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ไปเล่นน้ำกัน
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือกแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร